สวัสดีครับวันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ ลักษณะนี้เรามาดูในสวนทุเรียนนะครับเพื่อที่จะ รับแดดในช่วง สายๆหน่อยนะครับทีนี้วิธีการแก้ปัญหาทุเรียนต้นเล็กนะครับอ่อนแอ นะครับ เราจะมีวิธีการบังแดดแบบไหนนะครับคือบังแดดแล้วได้ทั้งแดด เป็นบางโอกาสได้ทั้งร่มเงาเป็นบางโอกาสนะครับ หาว่าเราบังแล้วก็คลุมทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ทุเรียนก็จะ สวย ไม่เต็มที่นะครับอาจจะเหี่ยวหรืออาจจะชะลอนะครับ ทีนี้เรามาดูการบังแดดให้ทุเรียนนะครับง่ายๆนะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับก็เป็นผ้าสแลน นะครับเก่าๆ แล้วก็หาไม้เศษไม้ในสวนนี่แหละครับ มาบังแดดให้ทุเรียนต้นเล็กนะครับ ก็สาเหตุที่บังแดดเนื่องจากว่าทุเรียนนี้ ใบยังบางนะครับใบยังอ่อน นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูนะครับว่าจะบังแดดยังไงนะครับไม่ได้รับทั้งแดด บังแล้วให้ได้แดดด้วยเป็นบางโอกาส แล้วก็ได้รับเงาด้วยเป็นบางโอกาสนะครับ แล้วก็ให้ลมผ่านด้วยนะครับ เรามาดูด้วยกัน นี่แหละครับวัสดุของเรานะครับ ไม้ตัด แค่3ท่อนนะครับทำเป็น3ขนาด ขนาดยาวก็ให้อยู่ตรงกลาง นะครับ นี่แหละครับการบังแดด ให้ทุเรียนต้นเล็กนะครับ ก็ ข้างล่างนี่ก็ปล่อยช่องลมนะครับให้ลมเขาผ่านได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ หาว่าดวงอาทิตย์ ขึ้นช่วงสายๆ ครับสายๆลักษณะนี้ก็ บังร่มเงาให้เขานะครับดวงอาทิตย์ ขึ้นช่วงเช้าๆนะครับมาทางนี้ ก็เปิดโอกาสให้เขาได้รับแสงแดดได้สังเคราะห์แสงนะครับ นี่แหละครับ การบังแดดให้ทุเรียนนะครับ อันนี้ใช้ประสบการณ์นะครับ ได้ผลแน่นอนนะครับหากว่าทำอย่างนี้นะครับ คือบังไปแล้วทุเรียนก็ได้รับแสงแดดเป็นบางเวลา ก็ได้รับร่มเงาเป็นบางเวลานะครับ และเวลาฝนตก เวลาลมมา ก็ให้ช่องทางลมผ่านข้างล่าง นะครับ ก็เป็นแนวทางดีๆนะครับจึงนำเสนอให้พี่น้อง ที่ติดตามนะครับปลูกต้นไม้อย่างอื่นก็ได้นะครับให้เราบังลักษณะนี้นะครับ บังตัวนี้หันหลังให้แดด นะครับส่วนข้างหน้าหันหน้าให้แดดเหมือนกัน หันหน้าให้แดดช่วงเช้าส่วนข้างหลัง เรามาบังแดดช่วงบ่ายๆนะครับแดดจะแรง นะครับอุณหภูมิจะร้อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้ดูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้แหละครับบังแดดเสร็จก็อย่าลืมนะครับวัสดุคลุมดินให้เขาด้วยนะครับ ในสวนที่ข้างล่างเขาจะได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ไม่ใช่บังแต่แดดข้างล่างก็ปล่อยเอาไว้ มันไม่สมดุลกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เอาแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ